สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMO เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้นะครับ โอ๊ตยังอยู่ที่งานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 48 นะครับ ปีนี้จัดเป็นปีที่ 48 แล้วนะครับ ว่างเว้นจากสถานการณ์โควิดประมาณ 2 ปีนะครับ ปีนี้ก็คึกคักใหญ่เลยนะครับ มีนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ EP ก่อนหน้านี้นะครับ โอ๊ตก็ได้มีทั้ง นะครับถ่ายคลิปนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ทั้งของเรื่องของการในส่วนของการเดินขบวนนะครับ ขบวนแห่นะครับรถบุปผชาติต่างๆนะครับ พี่ๆสามารถย้อนดูนะครับ ถ้ามาชมโอ๊ตคลิปนี้คลิปแรกสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ใน หลายๆคลิปนะครับ ในส่วนของการเดินขบวนแล้วก็ขบวนรถบุปผชาติต่างๆ และบรรยากาศ ทั้งภายในสวนสาธารณะหนองบวกหาดด้วยนะครับ EP นี้นะครับ โอ๊ตก็จะมาชมนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับของที่นะครับในประเทศไทยของเรานะครับ งานทุกๆงานก็มักจะมีร้านค้านะครับ ต่างๆนะครับ แต่ว่าเทศกาลนี้นะครับ ก็จะเป็นเทศกาลที่ชูโรงในเรื่องของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นต่างๆ ดอกไม้นะครับ แล้วก็ไม้ผลด้วยนะครับ ก็จะมีขายในโซนนี้นะครับ โซนที่อยู่คูเมืองในฝั่งของตรงกันข้ามกับฝั่งของโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ หลังจากที่เราเดินชมสวนสวยงาม ดอกไม้สวยงาม แล้วก็ขบวนรถบุปผชาติหลาย ๆ ขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับ ที่โอจะดูในส่วนของช้อปปิ้งนะครับ คือโอก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับ ที่นะครับเป็นมือสมัครเล่นส่วนมากโอก็จะ ซื้อดอกไม้ในราคาที่ย่อมเยานะครับ เรามาชมนะวันนี้โอ๊ตอาจจะไปทุกร้านนะครับ ก็จะชมนะครับทุกร้านเลยนะครับ อย่างจุใจนะครับ แล้วก็เราก็จะหมายตาไว้ว่าเราจะซื้ออะไร บ้างนะครับ ซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ในร้านนี้เขาก็จะขายอุ้ยมีกระถางด้วยกระถางนี้น่ารักจังเลย โอ้ก็เลือกไว้นะครับสองอันนี้นะครับ แล้วก็ ซื้อไว้แล้วก็ฝากไว้ที่ร้านก่อนนะครับ ผมซื้อไว้แล้วก็ผมฝากไว้ที่นี่ก่อนได้ครับ
ได้เจ้า
เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อครับ บอนไซร้านนี้น่ารักมากนะครับ พี่แล้วแบบกระถางแบบนี้มีกะครับ ที่เป็นทรงอย่างเงี้ย
กระถางนี้มันมีเจ้า
เนี่ยแหละโกติอ่ะพี่โกติมีแต่แบบทรงนี้หมดเลย
อ๋อเป็นในแคคตัสเนาะ
ครับใช่ครับ แต่ผมก็หาซื้อแบบนี้บัตรเจอครับ นี่นะครับ มาได้เลยนะครับละปกติร้านพี่อยู่ไหนครับ
เป็นบ้านลูกเราจะออกขายตามงานเนี่ยค่ะ
อ๋อ มีนามบัตรปะครับ เพราะผมก็อยากจะเลี้ยงบอนไซอยู่เหมือนกัน
เป็นแบบเนี้ยค่ะค่ะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวพี่เอาใส่ถุงนี้ไว้เนอะแล้วผมปิ้งมาเอาครับ
ได้
อยู่อำเภอไหนครับพี่ อ๋อใกล้ๆนี่บ่ได้ นะคะเพราะโอ๊ตก็สนใจที่จะเลี้ยงบอนไซอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับไม่มีเวลาเลือกนะครับอุ๊ย อันนี้ต้นหลิวใช่ไหมเนี่ย นะครับคือโอ๊ตก็ติดตามพี่โกตินะครับที่ แกมีนะครับสวนแคคตัสนะครับ ระยะหลังมานี่แกก็มีการไลฟ์สดด้วยนะครับแกจะพูดแต่ในเรื่องของฟุตบอลนะครับ แบบนี้ เราก็จะดูเพื่อที่จะนะครับหมายตาหมายใจไว้นะครับ มันจะมีปีที่แล้วนะครับที่โอ๊ตจองไว้แล้วโอ๊ตกลับมาไม่ทันนะครับเพราะก็ขายไปแล้วนะครับ เราลืมจ่ายตังค์ไว้ก่อนเนาะ กล้วยไม้โอ๊ตก็อยากจะมีเพิ่มนะครับ ในโซนนี้ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นซอยนู้นนะครับจะเป็นส่วนของเป็นปีแรกนะครับที่จัดในฝั่งตรงข้ามตรงโซนนี้นะครับเป็นทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้แบ่งส่วนนี้นะครับตรงนั้นน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆปอยหลวงนะครับมีศูนย์อาหารนะครับเป็น food center นะครับแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เป็น EP ต่อไปนะครับ เรียกได้ว่านะครับ ทุกซอกทุกมุมของงานนี้เลยทีเดียวนะครับ เทียนหอมแล้วก็ร้านนี้ขายเทียนหอมและสบู่นะครับ ร้านนี้ก็ขายดอกกล้วยไม้นะครับ อุ้ยมีดอกไม้พันธุ์เล็กด้วย เป็นพันธุ์แคระมากเล็กมาก โซนนี้นะครับก็จะเป็นร้าน กล้วยไม้นะครับดอกกล้วยไม้ ถามว่าโอ๊ตตื่นเต้นกับ การร้านดอกไม้ไหมนะครับจริงๆแล้วนะครับตลาดคำเที่ยงที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดจริงใจ แถวที่บ้านโอ๊ตนะครับก็จะมีตลาดต้นไม้นะครับที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ว่างานนี้ก็จะเป็นงานที่รวบรวมนะครับร้านต่างๆที่อาจจะไม่ได้มีหน้าร้านจะเป็นมาจากที่บ้านนะครับก็จะมารวมกันขายกันในงานนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายนะครับหลายๆร้านมักจะลดราคานะครับลดแลกแจกแถม เหมือนปีที่แล้วนะครับโอก็จะมาซื้อในคืนสุดท้ายแล้วก็จะได้ของ ลดแลกแจกแถมเลยทีเดียวนะครับ แคคตัสนะคะอุ้ยสวยจังเลยหางลิง อันนี้ที่บ้านโอ๊ตมีนะครับแต่ว่าลำต้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ สวัสดีจ้า อันนี้มีแล้ว ปีกล้วยไม้นี่ตัวใดครับ
อันไหนตัวไหนเอ่ย
เนี่ยครับ
เอาไป150
โอ้ยเอื้องคำชื่อสวยจัง
อันที่หนูดูเมื่อกี้
อ๋อเอื้องผึ้งโอเค ที่เป็นสายยาวๆนี่แปลงก่อน
กวักสีม่วงเอาไป300พอไป 500เอา300 เพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่
อ๋อ อันนี้มันเลี้ยงยังกับปล่อยให้มันดิ่งลงมา
ครับ
โอ
เอาไปตอกตะปูตีต้นไม้เลย
้ โอ้สุดยอด ยาวมากตั้งหลังนั่นก็พันเดียวกันก็ครับอันนั้น
ครับมีหลายพันลูก
โอเค ประมาณ300นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นศูนย์อาหารนะคะเป็นสตรีทฟู้ดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขายต้นไม้นะครับผลไม้ด้วยนะครับ มีสตรอเบอรี่ชมพู่ อุ้ยร้านนี้ เยอะเลยทีเดียว อุ้ยอยากเลี้ยงพันธุ์นี้จัง ว้าค่ะว้าวว้าวว้าว on sale 8ต้น100ว้าว คือถูกสุดๆเลยนะคะถ้า8ต้น100เนี่ย เดี๋ยวมาเลือกนะครับ เลือกไปสักเดี๋ยวดูหลายๆร้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดู ร้านวนมาดูร้านนี้อีกทีนะครับ อุ้ย อันนี้ไม่แพงนะครับ60 บาทบล็อก มีชั้นวางด้วย มีแบบเป็นกล่องด้วยนะครับ โซนนี้35 บาท เดี๋ยวเราลองไปร้านอื่นอีกครับอุ้ยกระถางสีนี้ก็ดูคลาสสิกดีนะครับ แต่เมื่อกี้ที่โอ๊ต อีกร้านหนึ่งนั้นโอ๊ตก็เอาสีโทนน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ม้าลายที่บ้านโอ๊ตมีแล้วแต่ต้นเล็กๆนะครับ แบบพันนี้ก็มีแล้วนะอุ้ยนี่มีด่างเป็นด่างด้วยเอ๊ะมีหรือยังไม่มี อุ้ยร้านนี้แบบแต่งเป็นสวนนะครับแล้วก็มีตุ๊กตานะครับยกไปทางกระถางก็มอบเป็นของขวัญให้เพื่อนๆได้เลยนะคะอุ้ย สวยมาก ส่วนร้านข้างๆร้านติดกันก็จะเป็นตุ๊กตานะครับในแนว Magic Miracle นะคะมีแม่มด อุ้ย น่าจะเป็นร้านเดียวกันนะครับมี ตุ๊กตาไว้ประดับต้นไม้ด้วยนะครับ ว้าว ต้นไม้อยู่ในขวดแก้ว โอ้เรียกได้ว่า super creative นะครับ น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ร้านนี้นะครับเป็น มีตุ๊กตาเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีการจัดดอกไม้ที่โหลแก้วด้วยนะครับ ข้างในโหลแก้วแล้วก็ร้านนี้นะครับ อยู่ที่การตลาดคำเที่ยงนะครับ โอ๊ตเคยไปที่ร้านนะครับ ร้านเขาด้วยนะครับ อันนี้ร้านนี้ต้นละ10 บาทเอง ว้าว นี่150 บาทเองนะครับ พญาไร้หนามแต่มันใหญ่มาก โอ้โห จะเอาไปอย่างไรถ้าซื้อนะครับอู้แต่ชอบนะครับ เดี๋ยววนมาถ้ายังไม่มีคนจองนะครับ เอาไว้แต่งร้านนะครับ ไว้แต่งหน้าร้านนะครับ เพราะมันจะสีนี้โอ๊ตยังไม่มีนะครับ ที่มันมี ยอดเป็นสีออกชมพูอมชมพูแดงๆแบบนี้สวยนะครับ เหมือนปะการังด้วยนะครับ เขาบอกว่า150ทุกกระถาง อันนี้ก็สวยนะครับ แบบว่ามีหลากหลายพันธุ์นะครับ อยู่ในกระถางเดียว เดี๋ยวเราไปดูในร้านนะคะเผื่อเขามีอะไรด้านในอีกนะครับ โอ้ แต่ว่านี่ก็จะ350นะครับ คือเหมือนลิ้นมังกรนะครับ แต่ใบใหญ่มาก คือต้องรีบซื้อนะคะว่าจ่ายตังค์ไว้แล้วนะครับ ต้องรีบซื้อรีบจองนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถูกกระถางในโซนด้านหน้านี้150นะครับ แต่จริงๆแล้วราคาติดไว้ที่450นะครับ เอ๊ะหรือว่าเราต้องเอาออกก่อน <laughs> ซื้อแล้วนะครับ 150นะครับ รอตังทอนนะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะวนมารับนะครับ อันนี้นี่ต้นใดอะครับ ที่มันเลื้อยๆนะครับ ครับ
อันนี้250เหลือ200พี่
ครับ ส่วนโซนด้านหน้านี้กระถางละ30นะครับ 4ต้นร้อย นี้นะครับ ตอนนี้โอ๊ตหมดไปแล้ว200นะครับสำหรับกระบองเพชรเอ้ย250นะครับ ของค่ำคืนและวันนี้นะครับ แต่โอ๊ตยังไม่มีกระถางเยอะๆนะครับ ที่ว่างที่บ้านนะครับ เดี๋ยวลองดูกระถางไปด้วยเลยดีกว่าครับ คิดเรื่องกระถางด้วยนะครับ เพราะว่าต้องประหยัดนะครับ ต้องประหยัดงบด้วยนะครับ อาจจะมีที่บ้านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวันก่อนนะครับ EP ก่อนหน้านั้นที่โอ๊ตก็ไปตลาดคำเที่ยงมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ อุ้ยพูดถึงกระถางร้านนี้มีกระถางขายด้วย ดอกกุหลาบนะครับ ที่บ้านโอ๊ตโดนแดดเยอะจนเกินไปนะครับ ดอกกุหลาบเริ่มเหมือนจะแห้งๆแล้วนะครับ อุ้ยร้านนี้มีโคมล้านนาขายด้วย อุ้ยกระถางเหมียว กระบองเพชรต้นนี้ฟอร์มสวยมากเลย จริงๆแล้วโอชอบกระบองเพชรแบบแนวลำต้นแบบนี้นะครับ ฟอร์มสวยมาก อุ้ยบอนไซเล็กมาก น่ารักน่าเอ็นดู โอ้ยไม่กล้าเลี้ยงครับ เพราะว่ากลัวมันตาย โอ้ยฟอร์มดีมาก ฟอร์มสวยมากนะครับบอนไซนี่ก็ต้นละ20เหมือนกันนะครับ เยอะเลยทีเดียวร้านนี้ อุ้ยกระถางน่ารัก ว้าว กางเกงยีน กางเกงยีน กระถางละ500ตอนนี้โอ๊ตหาไม้ดอกที่เป็นไม้แขวนนะครับ ลองดูนะครับว่าจะมีไหมที่ถูกใจ อุ้ยแปลกดีนะครับ มีเม็ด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 แดงๆด้วย
พวก อะไรอะสายฝนพวกอะไรพวกเนี้ยมันมีหลายตัว
ครับ ผมนึกว่าพันธุ์เดียวกับกระบองเพชร
ไม่ใช่กระบองเพชร
มันชื่ออย่างอะครับ
ไข่มุกชมพู
อู้ชื่อสวยไข่มุกชมพ
ถ้าหูนูเห็นทั่วไปหนูจะเห็นแต่สีขาว
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
นึกว่าแบบโชว์อย่างเดียว
เออมาจ่ายกินได้พี่กินได้
อ๋อ
เออ
ปลูกเป็นพืชสวนครัวได้เลยเนาะ
ขี้หนูมาจ่าย อ่า พริกขี้หนูกินได้
อุ้ยคุณลุงคนนี้จำได้ไหมครับ EP ที่โอ๊ตไป ลองนั่งสามล้อถีบนะครับ แกก็มางานนี้ด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแต้จิ๋ว โอ้โห เยอะเลย ร้านนี้มีเยอะมาก ราคาก็ย่อมเยานะครับ อันนี้คือ4ต้น100ใช่ไหมครับ ผมเอาต้นนี้กับอันนั้น แล้วก็อันนี้ ต้นแรกนี้กับต้นสุดท้ายนั้น แถวนี้ครับ ครับ อันนั้นกับอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันที่มันมีขาวๆนี่นะกับอันนี้อันไหนงามอ่ะ
แล้วแต่ครับ อันนี้มัน ท้าให้เลือกเอาตัวนี้
โอเค 4 อัน 100ว้าว
นี้วันสุดท้ายแล้ว
เราอยากได้สมองด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนั้นไม่เคยมีนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีลูกค้า เลือกกันหลายคนเลย สมองโอ๊ตเคยเลี้ยงแล้วประมาณ 2-3 ต้นตายหมดนะครับ ไม่เหลือเลย ต้นนี้แปลกมาก ก็เพิ่มอีก2ต้นพอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปร้านใหม่ สวยจัง อุ้ยสมองนี้ ชอบจังแต่ว่าแพงไปหน่อยนะครับ 150นะครับ แต่ว่านี้เห็นเป็นแบบ คลื่นสมองชัดเจนมาก ไม่เคยเห็นพันธุ์นี้นะครับ ร้านนี้โอ๊ตหมดไปอีก150บาทนะครับ แต่พันธุ์นี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับเขาลดราคาให้จาก60เหลือ50บาท อันนี้ไว้ก่อนนะครับ อย่าง กำลังแพ็คเลยนะครับ อันนี้โอ๊ตจะหิ้วไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปแต่กระถางที่บ้านจากต้นกระบองเพชรที่ตายไปก็ยังพอมีว่างบ้างนะครับ <laughs> ขอบคุณเจ้า
ครับ
ก็ สอง เอ้ย เท่าไหร่นะ ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมารวมนะครับ อ้าว ต้นนี้บ้านโอ๊ตมีเยอะเลย แต่ว่าเพิ่งรู้ชื่อว่ากระดูกมังกร อันนี้เรียกว่าเขากวางออสเตรเลีย
เออ
ก็ใหญ่ดีแต่บ้านผมมัน เป็นทาวน์เฮาส์
มีแล้วเหรอ อะไรนะฮะ
บ้านผมมันเป็นทาวน์เฮาส์มันจะแบบไม่มีพื้นที่
มีแสงก็เลี้ยงได้แล้วนะครับ
โอ้ย อันนี้สวยมากมันวาว
ใช่ครับผม หาใน Google เลย
อ๋อ
พอดีผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นริบบิ้นชาลีครับตอนนี้
ตัวไหนครับ
น่าจะเดินด้านหลังเนี่ยครับเนี่ยริบบิ้นชาลีน่าจะพันธุ์เดียวกับริบบิ้นชาลีเหมือนกันนะ
อ๋อ
เนี่ยครับดอกเขาจะสวยสีเขาจะออกสีชมพูสีม่วง
อ๋อโอเค แสดงว่าอันนั้นก็เป็นไม้แขวนได้
ครับผม
แม่นก็ครับ
น่าจะใช่ครับเหมือนกันเหมือนกันนะกำลังจะขึ้น
ที่ อ๋อ เป็นสีอย่างกับบ่ฮู้เนาะ
ใกล้จะขึ้นแล้วเดี๋ยวก่อน
ได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ไปเซอร์ไพรส์ใน EP อื่นที่โอ๊ตปลูกต้นไม้นะครับ ก็พี่เขาแถมให้โอ๊ต1ต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ อุบไว้ก่อนนะคะ ว่าโอ๊ตซื้ออะไรในต้นนี้ รับรองว่าร้านนี้โอ๊ตซื้อของที่ซื้อต้นไม้ที่สวยนะครับ แล้วก็ถูกใจด้วยครับ ว้าว ร้านนี้ขายเสื้อผ้าแล้วก็มีกระถางขายด้วย นี่ครับร้านนี้ขายผลไม้นะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับ มีส้มโอมะยงชิดนะครับชมพู่นะครับ เสียดายนะครับบ้านโอ๊ตอยู่ทาวน์เฮาส์ไม่มีพื้นดินนะครับ ที่จอดรถแทบจะไม่มีด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้ามีโอกาสในอนาคตนะครับ ยามแก่เฒ่านะครับย้ายไปอยู่บ้านนอกนะครับแล้วก็แบบปลูกต้นไม้นี่แบบ มีความสุขเลยทีเดียว นะครับ ตอนนี้โอ๊ตหาต้นลูกไก่นะครับคือที่บ้านลูกไก่ทองของโอ๊ตตายไปแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนใหม่ นะครับ อาจจะไปซื้อที่ตลาดคำเที่ยงถ้าไม่มีนะครับ แล้วก็ต้นสับปะรดสีนะครับยังเหลือยาวอีกหลายร้านไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวต้องวนมารับของที่ฝากไว้ที่3ร้านแล้วนะครับตอนนี้ฝากของ นะครับไม่ได้ถือไว้นะครับ โอ้โหราตรีนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ หุยแล้วของปกติแล้วงานนี้จะมีของ ประจำแต่ละอำเภอนะครับโอท็อปมาขายด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่างานนี้จะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ มังกรดำอุ้ยแปลกดี อุ้ยต้นนี้สวยจังมีสีชมพูด้วย80 บาท กำลังหาไม้แขวนพอดีเลยสวยนะครับมีดอกด้วยสีส้มเลิศ อุ้ยมีจันผาด้วย200 บาท ว้าวร้านนี้ก็ต้นกระบองเพชรเยอะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้นะคะอุ้ยสวยมากโอ้โห อันนี้เป็นแบบ ยาวๆแบบนี้เลยนะครับน่าจะแพงนะครับแบบนี้ นะครับอุ้ย20 บาทเองอันนี้ นะครับแล้วก็โอ้ก็ เดี๋ยวจะกลับต้องวนกลับไป ร้านที่เราฝากของไว้ด้วยนะครับตอนนี้ ดอกจะเป็นพวงระยะแบบสีชมพูนี้เลย ลองเอาไปปลูกสัก2 มัดเอ๊ะหรือว่า3 มัด50ได้ เอื้องผึ้งงามขนาดเลยเอื้องผึ้งนี่ตัวไหนครับ ครับ150มีเยอะเลยนะครับด้านบนอีกนะครับเอื้องผึ้งหลวงก็มีนะครับ ร้านนี้มีผูขายด้วยนะครับ หมากพลูโอ้ร้านนี้คนเยอะต่อคิวกันเยอะเลย ขายอะไรเอ่ย ขายเป็นพวกตุ๊กตา ประดับ ต้น กระบองเพชรกระถางต่างๆนะครับ โอเค คนยังแน่นอยู่ เดี๋ยวเราไปร้านอื่นก่อน มีต้นกล้า30 บาท นะครับ ดอกกล้วยไม้นี่สวยมาก แบบนี้โอ๊ตน่าจะเลี้ยงไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันต้องแบบว่าอยู่ในที่ร่ม โอ้ยังเหลืออีกหลายร้านเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปให้ครบนะครับ แบบนี้ต้นละ10 บาท ประมาณปีก็จะเป็นต้นใหญ่ ขนาดนี้ได้ โอ้โห น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเอาไปนะครับ รู้สึกว่าจะชื่อเก่ง มีกระเป๋าคือตัว
อ๋อมันได้ค่ะนี่เจ้า
อ๋อ โอเค แบตเตอรี่อ่อนมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาเกือบครบทุกร้านแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับสำหรับสินค้า OTOP เดี๋ยวไว้มาต่อนะครับ เป็น EP หน้านะครับ ถ้ายัง มีเวลาร้านยังไม่ปิดนะครับสำหรับ EP นี้นะครับโอ๊ตล่ำลาไปก่อนนะครับมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งในฝั่งนู้นด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมโฆษณาด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ